สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฮียจะพามาดู อาหารชนิดหนึ่งนะฮะ ก็เป็นอาหารที่ พวกเฮียตอนเด็กๆจะได้กินก็เฉพาะตอนมีงานแต่งงาน ก็ หาร้านขาย โดยทั่วไปก็ไม่ได้หาง่าย สมัยนี้ก็มีร้านขายอยู่หลายร้านเหมือนกันนะฮะ <coughs> แต่ว่าจะเป็นรสชาติดั้งเดิมที่แบบว่าเป็นแบบ โต๊ะจีน ของงานเลี้ยง แบบเหมือนเลยเนี่ย ก็ หาไม่ได้ง่าย วันนี้เฮียจะพามาร้านลุงชูนะ ลุงชู เป็นร้านข้าวห่อใบบัว ก็ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่นะฮะ เมื่อก่อนสมัยก่อนบ้านเฮียอยู่ใกล้ๆกับสุขุมวิท 22 ก็กลางคืนเฮียก็จะมาซื้อ <coughs> ร้านนี้เขาจะเปิดขายเมื่อก่อนนี้ช่วงกลางคืนนะฮะ ก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งขึ้นไปอ่ะ ลุงชูพ่อก็จะเข็นรถเข็น ไปขายอยู่ตรงหน้าปากซอยสุขุมวิท 22 ฝั่งพระราม 4 นะฮะ ขายตอนกลางคืน สมัยเฮีย รุ่นๆอยู่ก็ กลางคืนก็แวะมาซื้อไปกิน เพราะว่าข้าวห่อใบบัวนี่หากินได้ไม่ง่ายนะฮะ ถือว่า <coughs> เป็นอาหารขึ้นเหลาอ่ะ ถ้าคนเคยกิน โต๊ะจีนงานเลี้ยง แท้ๆสมัยก่อนนะฮะ ข้าวห่อใบบัวนี่จะเป็นเมนูสุดท้าย ที่จะมาวางบนโต๊ะ แต่ว่าจะเป็นห่อใหญ่นะ ของลุงชูนี่ก็จะเป็นห่อแบบกินคนเดียว แต่ถ้าเป็นตาม งานเลี้ยงอ่ะ ก็จะเป็นแบบห่อใหญ่กิน10 คน โอเคเนาะ วันนี้เฮียไม่ได้มาถ่ายทำที่ร้านเขานะ เพราะว่าเขาก็ เป็นร้านอยู่หน้าบ้านไม่มีอะไร ก็ถ่ายรูปร้านถ่ายรูปอะไรมาให้เห็น แต่เดี๋ยวเราซื้อเสร็จแล้วเรา เอากลับไปกินที่บ้าน เดี๋ยวเฮียไปที่บ้านก็เฮียจะไปผ่าให้ดูว่าข้าวห่อใบบัวลุงชูหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเนาะ ร้านข้าวห่อใบบัวลุงชูนะฮะ ก็วันนี้เฮียมาหน้าร้านแล้ว ก็มีหลายอย่าง เดี๋ยวสั่งเขาเลยเนาะ เอาข้าวห่อใบบัว3ห่อ ร้านนี้เขามีบ๊ะจ่างด้วยนะฮะ ก็มีขนมจีบ มีก๋วยเตี๋ยวหลอด ร้านลุงชู อยู่เยื้องๆกับปากซอยสุขุมวิท 22 นะฮะ อีกฝั่งพระราม 4 อันนี้เฮียจะแกะให้ดูนะว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นไข่นะฮะ ที่ใส่ไข่แบบ ไข่แดงเค็มมา ก็ อันนี้จะเป็นหมูนะฮะ เป็นเนื้อหมู นะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแปะก๊วย นะฮะ แปะก๊วยแล้วก็มีอันนี้เป็น กุนเชียงนะฮะ แล้วก็มีเห็ดหอม หมูนี่จะมีอยู่2ชิ้นนะฮะ แล้วก็จะมีกุนเชียงมา โอเคเนาะหน้าตาประมาณเนี้ย โอเคมาละ ข้าวห่อใบบัว อันนี้เป็นเมนูที่ ขึ้นโต๊ะจีนนะฮะ ถ้าคนรุ่นก่อนๆนี่จะรู้เลยว่าเวลาเราไป งานเลี้ยง แต่งงานเนี่ย เขาจะมีโต๊ะจีนมาเลี้ยงก็เขาก็จะมีอาหาร เสิร์ฟต่างๆก็กระเพาะปลาหูฉลามไก่แช่เหล้า ปลาทอดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้มา แต่อาหารตบท้ายเนี่ย ทีนี้ส่วนใหญ่จะเป็น ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูอะไรเงี้ยส่งท้ายแต่ถ้าเป็นเมนูสมัยก่อนนะก็จะเป็นข้าวห่อใบบัว ก็ มันมี บางทีก็ มีสองแบบอะนะบางทีก็เป็นเส้นหมี่ อันเนี้ยเป็นเมนูที่เฮียโปรดมากตอนเด็กๆแล้วก็โอกาสที่จะไปกินข้าวห่อใบบัวที่ไหนเนี่ยค่อนข้างจะยากนะฮะเพราะว่าข้าวห่อใบบัวนี่ มันไม่ได้หาซื้อตาม ร้านทั่วๆไปได้ และยิ่งถ้าเป็นข้าวห่อใบบัวที่เป็นแบบ ดั้งเดิมอย่างเงี้ย ยิ่งหายาก บางทีเราไปเดินตามตลาดน้ำตามอะไรเงี้ยเราไปเจอข้าวห่อใบบัวแล้วเราก็ คิดว่าเหมือนกัน จริงๆก็ เหมือนกันบางส่วนนะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่เห็ดหอมใส่กุนเชียงใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่รสชาติจะไม่เหมือน ข้าวห่อใบบัวเนี่ย ถ้ามันจะ พิเศษจริงๆเนี่ยก็คือมันจะมีรสชาติเฉพาะตัวของมันกลิ่นหอมของใบบัวกับ รสชาติที่เรา ได้จากมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่เขาบางทีทำขาย บางคนก็ทำเหมือนบ้าจ่างเนี่ยจริงมันก็คล้ายกันนะแต่ว่ามันก็ ไม่ได้เหมือนทีเดียว คือกลิ่นกับสัมผัสเนี่ยมันจะเฉพาะตัวของมันน่ะ ฉะนั้นคนไปกินโต๊ะจีนสมัยก่อนถึงจะเข้าใจว่าข้าวห่อใบบัว รสชาติยังไง มาชิมกัน อันนี้ก็จะมีพริกน้ำส้มนะเป็นพริกดองนะจะมีกระเทียมกับพริกแล้วก็ดองมา ให้ แล้วก็ใส่ นี่ขอชิมกุนเชียงก่อนนะ บรรยายไม่ถูกอ่ะ แต่มันเป็นรสชาติ สมัยก่อนอ่ะ ที่แบบเฝ้ารออ่ะ เวลาเขามา ส่งการ์ดงานแต่งที่บ้านเนี่ย ก็ บ้านเฮียก็ จะไปกันอันนี้บางทีเราติดไปกับพ่อด้วยอย่างเงี้ย ก็จะได้กินพวกเนี้ย หมูเนี่ย เวลาหมักกับข้าวนี่แล้วเอาไปนึ่งเนี่ย หมูมันจะกลมกล่อมมากแล้วก็ร่วนเลย เห็นเนาะ แค่นี้ บ๊ายบาย